ข้อที่เป็นรากฐานสำคัญของความยั่งยืนในทุกองค์กรนั่นก็คือ การสร้างองค์กรต้นแบบด้วยคุณธรรม จริยธรรมนะคะ เพราะในยุคที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเร็ว สิ่งที่ยั่งยืนที่สุดคือความดี ที่เรายึดมั่นในการทำงานค่ะ
องค์กรต้นแบบคืออะไร คือ องค์กรที่มีระบบการบริหารจัดการที่ดี มีธรรมาภิบาล โปร่งใส ตรวจสอบได้ เป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งด้านใน การทำงาน การให้บริการ และการดูแลบุคลากร มีเป้าหมายไม่ใช่แค่สำเร็จ แต่ต้องสำเร็จอย่างยั่งยืนในคุณธรรม
คุณธรรมจริยธรรมในองค์กรคืออะไร คุณธรรมคือความดีที่อยู่ในใจ เช่น ความซื่อสัตย์ ความรับผิดชอบ ความมีวินัย จริยธรรมคือการประพฤติที่เหมาะสม ถูกต้องตามหลักศีลธรรมและจรรยาบรรณ ทั้งสองอย่างนี้ต้องเริ่มจากคนในองค์กรทุกระดับไม่ใช่แค่ผู้นำ ทำไมต้องมีคุณธรรมจริยธรรมในองค์กร หนึ่ง ลดปัญหาทุจริต ความขัดแย้ง สอง สร้างบรรยากาศการทำงานที่น่าอยู่ สาม ทำให้องค์กรได้รับความเชื่อถือจากสังคม สี่ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน เพราะคนทำงานด้วยใจไม่ใช่แค่หน้าที่
แนวทางการสร้างองค์กรต้นแบบที่มีคุณธรรมจริยธรรม เริ่มจากการอบรมและปลูกฝังต้น ตั้งแต่ เช่น การปฐมนิเทศ การประชุมประจำเดือน ผู้บริหารต้องเป็นแบบอย่าง ส่งเสริมให้มีระบบแจ้งเบาะแสหรือร้องเรียน สร้างวัฒนธรรมองค์กร เช่น ค่านิยมรวมคำขวัญ หรือกิจกรรมจิตอาสา ประเมินผลและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะสุดท้ายนี้ดิฉันเชื่อว่าการเป็นองค์กรต้นแบบไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ แต่คือความร่วมมือของพวกเราทุกคน ถ้าเรามีเป้าหมายเดียวกัน มองไปในทิศทางเดียวกัน และพร้อมจะเติบโตไปด้วยกัน เราก็จะกลายเป็นองค์กร ที่ไม่มีเพียงแต่ความประสบความสำเร็จ แต่ยังมีแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นอีกด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ